ขบวน910นะครับ
นะครับ ขบวน 910 นะครับ มาในเวลา 5 โมงจุด00 นาทีนะครับ
ครับแยกกัน
ลงแล้วครับคานลงแล้ว ออกจากสถานีกาญจนบุรี
หยิบหมวก ไม่รู้ ไม่บอก กระทู้ทำก็ยังไม่บอกเลย ตั้งนานแหละ
ครับรถดีเซลรางครับไปคันนำ1119คันท้าย1244นะครับ
1119
ไปแล้ว
ไปว่าจะดีอะวันนี้
สะพานแควใหญ่ธนบุรี
โอ้โหจบ
มาครับมาต่อกันด้วยขบวน726นะครับมาในเวลา 5:19 น.นะครับ ต้นทางกาญจนบุรีปลายทางบ้านโป่งนะครับ อะไร พูดผิด
กูรู้กลางบุรีวัดแล้วเราก็ได้ไปโรงเรียน
เสาร์อาทิตย์หน้าจะงดรถดีเซลรางนะครับ
จบแล้ว
เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ จะลด รถดีเซลราง อาซ่อมนะครับ CC 4414นะครับอาซ่อม
R414 แรง
รอบสุดท้ายของวันนี้นะครับวันอาทิตย์ ไปแล้วรอบสุดท้ายรอบเย็น ไปแล้ว